เรื่องราวการเดินทางผจญภัยตามนิยายของคุณปู่ มันทำให้เขาต้องไปลงเอยที่เกาะประหลาดๆที่มีสิ่งมีชีวิตที่แสนจะน่ากลัวรอเขาอยู่ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Cyco Movie กับหนังที่จะนำมาสปอยในวันนี้ที่มีชื่อเรื่องว่า Journey to the Mysterious Island ก่อนจะไปฟังสปอยเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปพวกเราด้วยนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วไปเริ่มกันเลย
สำหรับคลิปนี้สนับสนุนโดย FWUFA เว็บคุณภาพที่รวบรวมเกมเดิมพันไว้ที่นี่ที่เดียว สมัครเปิดยูทวันนี้ รับทั้งเครดิตและดูหนังฟรี สมัครได้ที่ Line @fwufa
หนังก็ได้เปิดฉากมาที่กลางดึกคืนหนึ่ง เราจะได้พบเข้ากับใครบางคนที่กำลังบิดรถหนีตำรวจอยู่ เขานั้นพยายามขับหนีอย่างสุดชีวิต โดยไม่สนใจเลยว่าทางข้างหน้าจะเป็นยังไง จนกระทั่งรถของเขานั้นได้พุ่งลงไปยังสระน้ำของบ้านหลังหนึ่ง และถูกตำรวจจับได้ในที่สุด ซึ่งจริงแล้วเด็กคนนี้มีชื่อว่าชอนนะครับ นั่นมันจึงทำให้พ่อของเขานั้นอย่างแฮงค์ที่เป็นอดีตทหาร ต้องมาช่วยเจรจาเพื่อทำให้ลูกเลี้ยงของเขานั้นไม่ต้องเข้าไปนอนในสังเต วันหนึ่งแฮงค์เนี่ยได้สังเกตเห็นรหัสมอร์สที่ชอนนั้นเขียนเอาไว้บนกระดาษ ชอนก็ได้บอกว่ารหัสพวกนี้เขาได้มาจากชาวเวอร์เนียน ตัวของแฮงค์เองที่ดูเหมือนจะไม่ค่อยจะลงรอยกับชอนเท่าไหร่ จึงได้เข้าตีสนิทด้วยการช่วยถอดรหัสมอร์สนะครับ จึงได้ออกมาว่าเกาะมหัศจรรย์มันมีอยู่จริง ก่อนจะพบว่ารหัสมอร์สอันนี้มันเปรียบเสมือนกุญแจนำไปสู่หนังสือนิยายทั้ง3เล่มจากนักเขียนถึง3คน ก่อนที่เขาทั้งสองคนจะงุนง่านกับรหัสตรงนี้จนได้แผนที่ที่ถูกซ่อนเอาไว้มา ซึ่งมันนำทางไปสู่เกาะแห่งหนึ่งนะครับณใจกลางแอตแลนติส เมื่อชอนเห็นแบบนั้นก็ไม่รอช้าที่จะไปที่นั่น ก่อนจะต้องถูกพ่อเลี้ยงของเขาห้ามเอาไว้ ชอนนะครับเลยได้พูดถึงปู่เขาที่หายไปให้แฮงฟัง แถมยังบอกอีกว่าเขาอาจจะอยู่ที่นั่นก็ได้ แต่พ่อเลี้ยงของเขาก็ไม่ได้พูดอะไร และในเช้าวันถัดมานะครับพ่อเลี้ยงของเขาอย่างแฮงเนี่ยได้นำพาสปอร์ตสำหรับการเดินทางไปที่นั่น แต่ทว่างานนี้เขาจะขออาสาไปด้วย ถึงแม้ว่าตัวของชอนเนี่ยจะไม่ได้อยากให้ไปด้วยก็เถอะ เมื่อเขาทั้งคู่มาถึงปาเราก็ต้องพบว่าไม่มีใครบนเกาะนั้นเลยนะครับที่จะนำทางพวกเขาไปยังที่นั่น เพราะเกาะแห่งนั้นมันช่างน่ากลัว จนกระทั่งได้มีชายคนหนึ่ง ได้เข้ามาทักทายก่อนจะอาสาพาพวกเขาทั้งคู่ไปที่นั่น ชายคนนี้มีชื่อว่ากาบาโต และความเซอร์ไพรส์คือเขาไม่ได้อาสาที่จะเอาเรือไปส่งนะครับ แต่เขาอาสาที่จะเอาเฮลิคอปเตอร์ที่สภาพมันเนี่ยดูไม่ได้ไปส่งพวกเขาแทน จนพวกเขานั้นเปลี่ยนใจที่จะเดินไปหาเรือกันต่อ แต่ถ้าว่าแล้วจู่ๆขณะนั้นลูกสาวของกาบาโต้ก็ได้โผล่มา ซึ่งเธอคนนี้นะครับมีชื่อว่าไคลานี่ มันจึงทำให้ชอนนั้นเปลี่ยนใจและเลือกที่จะไปกับกาบาโต้ในทันทีครับ ในระหว่างการเดินทางนั้นท้องฟ้าก็เหมือนจะมีพายุรุนแรง ชอนเลยได้บอกกับทุกคนไปว่าไม่ต้องห่วง เพราะใจกลางพายุฝนฟ้าคะนองนั้นมันมีเกาะที่ว่านั้นอยู่จริงๆ แต่ก็อย่างว่าครับ สภาพที่เจอตอนนี้มันทำให้ไม่มีใครเชื่อเขาเลยสักคน แล้วจู่ๆเรื่องร้ายก็มาเยือน เมื่อคันบังคับของกาปาโต้ก็พังลง ฮอของเขาก็เริ่มแยกชิ้นออกเป็นเสียงๆเนื่องจากความรุนแรงของพายุฝน จนฮอเนี่ยได้ไปตกลงยังเกาะที่ชอนได้บอกกับทุกคน เมื่อทุกคนเห็นแบบนั้นจึงเชื่อมั่นในเรื่องที่ชอนนั้นพูดในทันทีครับในขณะนั้นชอนก็ได้สังเกตเห็นอุโมงค์เล็กๆในภูเขา โดยบังเอิญพวกเขาทั้งหมดเลยได้เลือกที่จะพากันเดินเข้าไปสำรวจในอุโมงค์เล็กๆนั่น ก็มาพบเข้ากับป่าที่สุดแสนมหัศจรรย์สวยงามราวกับในหนังสือนิยายนะครับ แถมสัตว์ที่นี่เนี่ยก็ดูแปลกๆไปอีกด้วย สัตว์ตัวใหญ่อย่างช้างกลับเหลือตัวนิดเดียวเท่าลูกหมานะครับ และสัตว์ตัวที่เล็กนั้นก็จะกลับกลายเป็นสัตว์ที่ใหญ่ที่สุดในทันที ในระหว่างที่พวกเขาทั้งหมดกำลังออกเดินทางเขาก็ต้องพบเข้ากับหินที่มีรูปร่างหน้าตาแปลกๆนะครับ ก่อนมันจะทำให้แฮงค์นั้นเหยียบลงไปจนดังแกรก นั่นมันจึงทำให้พวกเขารู้ว่าสิ่งที่พวกเขาเหยียบอยู่ตอนนี้มันไม่ใช่ก้อนหิน แถมเขายังเจอกิ้งก่ายักษ์นอนอยู่ข้างๆดงไข่พวกนี้อีกด้วย พวกเขาทั้งหมดจึงพยายามที่จะผ่านมันไปอย่างใจเย็น จนกระทั่งกาปาโต้นะครับได้เหยียบไข่แรงไปจนทำให้มันแตก กิ้งก่ายักษ์ที่ได้ยินเสียงแบบนั้น ก็ได้เริ่มเปิดฉากวิ่งไล่พวกเขาในทันที จนพวกเขาทั้งหมดนะวิ่งมาจนหาทางหนีไปต่อไม่ได้แล้วครับ จู่ๆอเล็กซานเดอร์ปู่ของชอนก็ได้โผล่ออกมาพร้อมกับเล่นงานกิ้งก่ายักษ์จนแน่นิ่งไปเลยทีเดียว และในเวลาถัดมาพวกเขาทั้งหมดก็ได้มาที่บ้านพักของอเล็กซานเดอร์ เมื่อมาถึงพวกเขาทั้งหมดจึงได้ข้อมูลว่า ณตอนนี้เนี่ยเขายังไม่สามารถออกไปจากที่นี่ได้ในทันที พวกเขาทั้งหมดจึงต้องจำใจที่จะอาศัยอยู่ที่นี่ไปก่อน และในเช้าวันต่อมา พวกเขาก็ได้เดินทางมาเจอเข้ากับมหานครแอตแลนติส เมืองที่สลายหายสาบสูญไปนานแล้วนะครับ ซึ่งที่พวกเขานั้นเจอเพราะว่ามันจะโผล่ขึ้นมาเหนือน้ำทุกๆ 70 ปีนั่นเอง และอีก 70 ปี มันก็จะจมอยู่ใต้ท้องมหาสมุทร ปู่ของชอนได้บอกกับชอนว่า ที่ที่นี่เขากับพ่อของชอนสัญญากันไว้ว่าจะมาที่นี่ด้วยกัน แต่ทว่าก็ไม่ได้มามันด้วยกันนะครับ นั่นมันทำให้ปู่ของเขาเลือกที่จะส่งสัญญาณไปหาหลานชายของเขาแทนอย่างชอน ในระหว่างนั้นแฮงก์ก็ได้บอกทุกคนว่าเกาะแห่งนี้มันกำลังจะจมลงในอีกไม่กี่วันข้างหน้า เนื่องจากเขาสังเกตเห็นน้ำที่ผุดขึ้นมาจนเป็นแอ่งเล็กๆ ชอนเลยได้พูดถึงเรือดำน้ำของกัปตันดิมอร์ ก่อนที่อเล็กซานเดอร์จะบอกว่าคนที่รู้ว่าเรือดำน้ำนั้นถูกเก็บซ่อนไว้ที่ไหนก็คือดีมอร์เท่านั้น เพราะดีมอร์นั่นคือกัปตันเรือนะครับ และเขาก็เป็นเจ้าของเรืออีกด้วย พวกเขาทั้งหมดเลยเลือกที่จะออกเดินทางหาเรือลำนั้น ก่อนจะไปพบเข้ากับสถานที่สุดท้ายที่กัปตันดีมอร์เคยอาศัยอยู่ แต่ทว่าทางเข้านั้นมันก็มีขนาดที่เล็กมากครับ มันจึงทำให้ไคลานีอาสาที่จะเข้าไปแทนครับ ก่อนจะไปพบเข้ากับสมุดบันทึกเล่มหนึ่ง ที่โครงกระดูกของกัปตันดีมอร์นั้นถือเอาไว้ เธอจึงได้หยิบมันมาก่อนที่จะพบว่าช่องเขานี้เกิดอาการสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง เธอจึงได้รีบวิ่งหนีออกมาก่อนจะพบว่าปลอดภัยดีครับ เมื่อพวกเขาทั้งหมดได้เปิดดูบันทึกแล้วจึงรู้ว่าเรือถูกเก็บไว้ที่อีกฝั่งหนึ่งของเกาะอเล็กซานเดอร์ก็เสนอว่าทางที่จะไปนั้นมันมี2ทางคืออ้อมไปแต่ปลอดภัยกับเรื่องเดินผ่านไปใจกลางป่าถึงไวแต่อันตรายเพียบ ซึ่งมันก็ชัวร์อยู่แล้วครับเพราะพวกเขาทั้งหมดต้องการที่จะไปที่นั่นโดยเร็ว ในระหว่างนี้เองเส้นทางมรณะก็ได้เริ่มต้นขึ้นแล้วครับการเดินทางอันตรายรอเขาอยู่ ความน่ากลัวนั้นรอเขาอยู่ทุกมุมผืนป่าไม่ว่าจะเป็นการเจอต้นไม้แปลกๆหรือมดยักษ์จนพวกเขาทั้งหมดได้มาเจอเข้ากับภูเขาไฟทองคำภูเขาไฟที่พ่นทองคำแท้ๆออกมานั่นมันจึงทำให้ชอนอยากที่จะเข้าไปสำรวจแต่แฮงค์พ่อเลี้ยงของเขาก็ต้องเบรกเอาไว้ครับเพราะว่ามันจะทำให้เสียเวลาในการเดินทางพวกเขาจึงตัดสินใจที่จะเดินทางต่อไม่นานพวกเขาก็ได้มาเจอเข้ากับหน้าผาที่สูงพวกเขานั้นไม่รู้เลยว่าจะหาวิธีขึ้นไปได้ยังไงทางด้านอเล็กซานเดอร์ที่เห็นแบบนั้นก็ได้จัดการบอกทุกคนไปว่าขี่ผึ้งขึ้นไปแทนก่อน แล้วหลังจากนั้นเขาก็ไปควบผึ้งทันทีเลยครับ มันเลยทำให้ทุกคนเห็นว่า ผึ้งเนี่ยมันสามารถขี่ได้จริงๆ ทุกคนเลยเลือกที่จะไปขี่ผึ้งเพื่อขึ้นไปบนหน้าผานะครับในระหว่างการเดินทางด้วยผึ้งนั้นเนี่ยจู่ๆก็ได้มีนกตัวนึงโผล่มาเล่นงานพวกเขาแต่ทว่ามันก็ไม่สามารถหยุดการเดินทางของพวกเขาไว้ได้ครับก่อนที่มันจะเป็นฝ่ายถูกเล่นงานแทน และในเช้าวันถัดมาชอนก็ตื่นมาต้องพบว่าตอนนี้เนี่ยน้ำได้เอ่อขึ้นมาแล้วก่อนที่พ่อเลี้ยงของเขาอย่างแฮงค์จะบอกกับทุกคนว่าเราเหลือเวลาไม่นานแล้วแต่ในระหว่างนั้นพ่อของไคลานี่ก็ได้หายตัวไปเธอเชื่อว่าพ่อของเธอนั้นกลับไปยังภูเขาไฟทองคำแน่นอนเพราะพ่อของเธอต้องการที่จะนำมันมาเป็นค่าเลี้ยงดูเธอทั้งหมด จึงได้แยกกันออกตามหาเป็น2กลุ่มกลุ่มแรกคือแฮงค์กับชอนกลุ่ม2คืออเล็กซานเดอร์กับไคลานี่ ซึ่งแฮงค์กับชอนจะมีหน้าที่ไปหาเรือก่อนส่วนทางฝั่งอเล็กกับไคลานี่นั้นเมื่อเจอกาปาโต้แล้วจะรีบตามมาที่เรือทันทีทางฝั่งชอนและแฮงค์ตอนนี้เนี่ยมาถึงก็ต้องพบกับว่าน้ำเนี่ยมันสูงขึ้นพวกเขาทั้งคู่ยังตัดสินใจที่จะดำน้ำลงไปหาเรือแทนและหนังก็ตัดไปยังคู่ของอเล็กซานเดอร์และไคลานี่ที่ในตอนนี้เนี่ยก็ได้เจอเข้ากับกาปาโต้แล้วซึ่งตอนนี้เนี่ยกาปาโต้พยายามที่จะนำทองกลับไปให้ได้เธอจึงได้เข้าไปบอกกับพ่อของเธอว่าเธอไม่ต้องการมันนั่นมันยังทำให้กาปาโต้ตัดสินใจรีบออกเดินทางไปหาเรือในทันทีทางฝั่งแฮงค์กับชอนตอนนี้นะครับเขาก็เจอเรือดำน้ำแล้วในระหว่างที่พวกเขากำลังพยายามจะเปิดประตูเรือดำน้ำนั้นจู่ๆก็ได้มีเจ้าปลาไหลไฟฟ้ายักษ์ว่ายมาเล่นงานพวกเขาครับแต่ทว่าโชคดีของพวกเขาที่ทั้งคู่เนี่ยสามารถเปิดประตูออกมาได้และเข้าไปข้างในเรือดำน้ำได้ทันแบบหวุดหวิดเลย เมื่อพวกเขาเข้ามาก็ต้องพบว่าด้วยความที่เรือลำนี้ไม่ได้ใช้งานมานานเนี่ย มันจึงต้องทำการจัมแบตเสียก่อนแฮงค์เลยคิดไอเดียเจ๋งๆออกด้วยการนำสายจัมแบตเนี่ยผูกเข้ากับฉมวกก่อนจะนำมันไปพุ่งใส่ยังปลาไหลไฟฟ้ายักษ์นั่นมันจึงทำให้เรือติดเป็นที่เรียบร้อยครับและในเวลาเดียวกันภาพก็ตัดไปยังบนเกาะที่ตอนนี้ทั้งเกาะเนี่ยกำลังจะถูกจมลงไปยังมหาสมุทรอีกครั้งหนึ่งด้วยความที่เกาะกำลังจะพังลงพวกเขาทั้ง3คนที่เหลือตอนนี้เลยได้ล่วงไปยังมหาสมุทรครับแต่นั่นมันก็เป็นความพอเหมาะที่แฮงค์และชอนนั้นขับเรือดำน้ำมารับพวกเขาไว้ได้ทันพอดีและก็รีบขับออกจากเกาะไปในที่สุด แล้วหนังเนี่ยก็ข้ามไปอีก6เดือนข้างหน้าตอนนี้ไคลานี่ก็ได้เรียนต่อในสิ่งที่เธออยากจะเรียนแล้ว เพราะพ่อของเธอนั้นได้นำเรือดำน้ำมาใช้เป็นการจัดทริปเยี่ยมชมเกาะมหัศจรรย์นั่นเอง ทางด้านของฌอนก็กำลังจัดงานวันเกิดของเขาอยู่ที่บ้าน ก่อนที่ปู่ของเขาอย่างอเล็กซานเดอร์เนี่ยจะนำหนังสือนิยายเล่มใหม่มาให้เขา หนังสือเนี่ยมีชื่อเรื่องว่าการประจนภัยสู่ดวงจันทร์ ซึ่งนั้นก็พอจะทราบได้นะครับว่าเหตุการณ์หลังจากนี้จะเป็นยังไงต่อ แล้วตัวหนังก็จบลง เป็นยังไงกันบ้างครับกับหนังที่มีชื่อเรื่องว่า The Journey to the Mysterious Island ถ้าเพื่อนๆชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe พวกเราด้วยนะครับ แล้วก็มารอกันใหม่ว่าครั้งหน้าเราจะมาสปอยหนังเรื่องอะไรกันสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ